All we got is time. So stay a while.
ก่อนชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปริศ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับผลิตปิดพระอีกเช่นเคยนะพี่นะ ในคลิปนี้นะครับผลิตจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญเจริญพรบน ซึ่งจะเป็นรุ่นสร้างโบสถ์นะครับ ในรุ่นนี้จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อโสตสิริธมฺโมนะครับ วัดเขาหินโค้งจังหวัดจันทบุรีนะพี่ 2567 นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูเหรียญเจริญพรรุ่นแรกของหลวงพ่อโสตกันนะครับ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะพี่นะ เขาก็จะมาในกล่องที่เป็นสีขุ่นๆครีมๆแบบนี้นะพี่นะ แล้วก็สกรีนเป็นสีทองตามที่ปริศว่านะครับ แล้วก็จะเป็นกล่องในรูปแบบใหม่นะครับ มานี่ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญแรกจะได้เป็นรายการอะไรนะครับ 1 2 3 โอ้โห นี่นะครับ ในเหรียญแรกนะครับ ปริศได้มาจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ พี่เขาก็จะบอกอยู่นะครับ เป็นรายการชุดลุ้นนะครับ รายการที่ 26 เนื้ออัปปาก้าไม่ตัดปีกนะครับ ต่อ 9 รอบลงยาจีวร จัดสร้างเพียง 100 เหรียญเท่านั้นนะครับสำหรับรายการนี้นะ นี่นะครับ เขาก็จะเป็นเหรียญทรงไข่นะครับ แล้วก็จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ มา ในเหรียญนี้เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามกันก่อนนะครับ ในรุ่นนี้จะแกะบล็อกออกมาเป็นประมาณไหนนะครับ โอ้โห นะครับพี่ สวยสดงดงามมากๆนะครับ นี่นะ เป็นพิมพ์ที่เหมือนมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกจินะครับ เหรียญเจริญพรบนนะครับพี่นะ เหรียญหลวงพ่อมีชีวิตมากๆนะพี่นะ เหมือนมากแล้วก็ คมมากชัดมากนะครับ รอยเส้นรอยประสบการณ์ต่างๆนะครับ พี่ดูนะ นี่นะครับ แววตาหลวงพ่อนะครับ นี่เห็นไหมเอ่ย จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เห็นชัดเจนนะพี่นะ อันนี้จมูกโครงหน้าต่างๆนะครับ สวยๆนะพี่นะ นี่ เหมือนมากเหมือนจริงนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับปริได้มาก็จะเป็นต่อ 9 รอบด้วยนะครับ นี่นะ ต่อ 9 รอบนะครับ เจริญพรบนนะครับ แล้วก็ตรงคำว่าเจริญพรนะครับ เขาจะเป็นเม็ดแบบขรุขระแบบนี้นะพี่เห็นไหมเอ่ย อันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งแบบนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นรุ่นไหนเป็นแบบนี้นะพี่นะ แล้วก็ตอกออ่างชัดเจนนะครับ ด้านบนเนื้ออัปปาก้านะ นี่ เป็นงานลงยาจีวรนะครับ แล้วก็จะมีต่อโค้ดวัดนะครับ ฝั่งนี้จะต่อโค้ดหัวเสือนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะต่อโค้ดศาลานะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สร้างโบสถ์นะครับพี่ นี่นะครับ เป็นงานไม่ตัดปีกจัดสร้าง100เหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นคำว่าเมตตามหานิยม แล้วก็ตามมาด้วยยัน5นะ ซึ่งด้านล่างนะครับก็จะต่อกรรมการเลข1นะครับพี่ นี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญแม่ทัพนะครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาจีวรนะครับ1ใน100เหรียญแล้วก็เป็นเลข1นะครับ กล่องที่2นะครับ1 2 3โอ้โหนะครับ ในกล่องนี้นะครับก็จะได้เป็นงานรมดำนะพี่นะ แล้วก็เป็นงานลงยาแดงคุ้ยพื้นนะครับ นี่เขาจะบอกรายการอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ 55นะครับ เนื้อทองแดงรมดำห่วงเชื่อมนวะ ลงยาพื้นแดงลงยาจีวรจัดสร้างเพียง100เหรียญเท่านั้นนะครับ โอ้โห นี่นะครับพี่ งานรมดำนะครับ สวยจริงๆนะครับ อันนี้คือเนื้อทองแดงนะพี่นะ สวยมากนะครับ นี่ แววตานะครับ คมชัดนะพี่นะ นี่คือผิวนะครับ ผิวต่างๆนะ สวยมากชัดมากแล้วก็เหมือนหลวงพ่อมากๆนะครับ นี่นะ งานลงยาจีวรนะครับ นี่หลวงพ่อโสตสิริธรรมโมนะครับ เป็นงานคุ้ยพื้นด้วยนะครับพี่แล้วก็เห็นไหมครับว่าตัวหนังสือคำว่าเจริญพรเขาจะเป็น เม็ดผดๆนะครับ นี่นะ รุ่นนี้ออกแบบมาเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเม็ดผดๆแบบนี้นะ ผิว แล้วก็ห่วงเชื่อมนวะนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเขาก็จะตอกดอเด็กชัดเจนนะครับ เนื้อทองแดง แล้วก็บริษัทจะได้มาได้หมายเลข33นะครับรายการนี้นะ ได้หมายเลขเบิ้ลนะครับ33โอ้ นอกจากด้านหน้านะครับตัวหนังสือจะเป็นเม็ดผดแล้วนะครับ ด้านหลังก็ยังคงเป็นเม็ดผดเหมือนกันนะพี่นะ เป็นเอกลักษณ์จริงๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ นี่วัดเขาหินโค้ง 2567 จังหวัดจันทบุรีนะครับ เมตตามหานิยม มา ในกล่องสุดท้ายนะครับปริศจะได้เป็น 1 2 3 โอ้โหนะครับ ในเหรียญนี้ปริศเองก็ได้มาเป็นงานทองแดงรมดำเช่นกันนะครับ เขาก็จะเป็นรายการที่ 59 นะครับ ถ้าเป็นลุ้นเซอร์ไพรส์ก็จะลงท้าย 9 ต่อ 9 รอบนะครับ จัดสร้างเพียง 200 เหรียญเท่านั้นนะครับสำหรับทองแดงรมดำลงยาจีวรนะครับพี่ นี่เรามาดูด้านหลังกันก่อนเลยนะครับ จัดสร้างเพียง 200 เหรียญนะครับปริได้มาจะได้หมายเลข 70 นะครับ 2567 นะพี่นะ จังหวัดจันทบุรีวัดเขาหินโค้งนะครับ ส่วนด้านหน้าสวยมากนะครับ พี่เนื้อทองแดงรมดำนะ ก็จะมีงานตอกศาลาสองข้างนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ตอกศาลานะครับสองข้างนะ หลวงพ่อโสตนะครับ สิริธรรมโมนะครับ แล้วก็จะตอกวงกลมเป็น ชื่อวัดนะครับพี่ นี่นะ เจริญพรนะครับ ทองแดงรมดำนะครับ บนห่วงก็จะตอกดอเด็กเช่นกันนะครับ นี่เหมือนกันนะ นี่นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของเหรียญเจริญพรนะครับ หลวงพ่อโสตสิริธมฺโมนะครับ สวยมากสวยจริงๆนะพี่ นี่นะปริศไม่แน่ใจว่า FC หาเก็บกันได้กี่เหรียญกี่รายการแล้วนะครับ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อโสตนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะพี่ อันนี้คือเหรียญเจริญพรบนรุ่นแรกนะครับ แล้วก็ งานแกะบล็อกสวยมากสุดมากนะครับ นี่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วย แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้ FC ได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่ สวยๆ
Stay a while.